ยกระดับการยกน้ำหนักของคุณไปอีกขั้น ด้วย Weight Lifting Platform จากแบรนด์ IVADE เหมาะกับการยกน้ำหนักแบบจริงจัง วัสดุและโครงสร้างคุณภาพสูง ช่วยให้มั่นใจในเรื่องของความทนทาน และประสิทธิภาพที่ยาวนาน ช่วยลดแรงกระแทกต่อพื้นของคุณ และยังช่วย save แรงกระแทกต่อข้อต่อคุณได้อีกด้วย ขนาดของแท่นถูกออกแบบมาสำหรับการเล่น Olympic Lifting และ Power Lifting โดยมีพื้นที่เล่นขนาดใหญ่มาตรฐานสากล พร้อมโครงสร้างเหล็กเคลือบสีดำกันสนิม โดยแบ่งเป็น สอง โซน คือ Standing Area เป็นกระดานไม้ไผ่อัดเป็นวัสดุที่มีความทนทานสูง ไม่หดไม่ลื่นเพิ่มการยึดเกาะและความมั่นคงระหว่างการเล่น และพื้นที่ drop zone ผลิตจากเม็ดยาง rubber ร้อยเปอร์เซ็นต์มีความหนา สามสิบมิลลิเมตรจึงช่วยซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ด้วย rubber ที่มีความหนากว่ารุ่นทั่วไป จึงช่วยลดเสียงรบกวนที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัวนี้สามารถเล่นคู่กับยางยืดได้ทำให้เพิ่มแรงต้านในขณะที่ยกน้ำหนัก และข้อดีอีกอย่างเวลาที่ทิ้งบาร์ลงมีแรงกระเด้งน้อย เช่นเวลาโยนจากที่สูงมันจะปลอดภัยต่อผู้เล่น ผมขอแนะนำ Weight Lifting Platform สำหรับฟิตเนสจากแบรนด์ IVADE